หนังสือพิมพ์น่ะ จะทะเลาะกับการเมือง ซะส่วนใหญ่
อืม
ก็เลยต้องป้องกันตัวแล้วสร้างเหรียญเนี่ยในปี
อืม
สองสิบเนี่ยเพราะปี หนึ่งเก้าเนี่ยหลวงปู่ท่านดังมากเลย
อืม
ออกหนังสือพิมพ์เดนิวเนี่ย ที่คนกาหลงไปรับราชการทหาร ที่ภาคใต้ห้อยเหรียญปีหนึ่งเก้าเสือหมอบแล้วก็สักยันต์ตะกร้อด้วยที่ยิงบนรถเลย
อืม อืม ครับ อันนี้อันนี้ประวัติเลยตาม
ในประวัติเลย
ยังไงพี่
ถูกยิงคารถเลยเพื่อนอ่ะเสียชีวิตหมดเลยแต่ตัวคนที่ห้อยเหรียญปีหนึ่งเก้าเนี่ยโดนยิงเข้ากลางหลังเลย
อืม อืม
เสื้อขาดแต่ไม่เป็นไรมีการบอบช้ำนิดหน่อยแต่ไม่ตายที่โดนยิงนี่คือ
อืม
เอ็ม สิบหก นะ
เอ็ม สิบหกด้วยเหรอพี่
ขาขาดนะที่โดนขาขาดนะอันนั้นน่ะเขารับว่ามาออกหนังสือพิมพ์เดลินิว
อืม
ผมว่าบกคนเนี้ยบกคุณสุเทพเนี่ยที่จำนามสกุลไม่ได้เนี่ย
ครับ ครับ
เดี๋ยวลงไว้ให้ดูเนี่ย
อ่ะเดี๋ยวดูข้อมูลอืม
เนี่ย แล้วก็เลยขอหลวงปู่สร้างเหรียญรุ่นนี้ขึ้นมา
อืม
เพื่อแจกในเดลินิวจะเป็นเนื้อทองแดง กระไหลทองเป็นกระไหลทองแบบสองชั้นนะ
ครับ ครับ
จะลงนิกเกิลก่อนรอบนึง